กินนะ
เจ็บคอมาก
นี่เปิดยังอ่ะ
ไลฟ์แล้ว เปิดแล้ว ทำไมยาหายไปไหนวะ
僕は好きな
ไซเคียวซินเทล ชอบอะชอบ
もっともっと
สกี้นี่นะดูโอ้โหเสียง
好き
เจ็บคอเพิ่มขึ้นอะ
ねThe trouble
สวัสดีฮะ น้ำเจอกันพรุ่งนี้ อุ๊ย เห็น
เหมือนผีเลยอะ
เออ เหมือนจริง คือในที่บ้านอะมีหุ่นผู้หญิงอยู่ใช่ป่ะแล้วเมื่อวานเมื่อวานไลฟ์
อะมีทำไมอะ
มันเป็นหุ่นผู้หญิงแบบน่ากลัวน่าจะน่าคือคนอื่นอะบอก คือคนในไลฟ์บอกว่าน่ากลัวมาก แต่นี่ก็เฉยๆ น่ากลัวไหมทุกคน ใครก็ได้แคปรูปให้หน่อย เดี๋ยวจะให้ไข่มุกดูว่าน่ากลัวไหม ตื้อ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 โอ้ยเจ็บคอมาก เฮ้ยมีสแตมป์อันนี้ด้วยเหรอปะ
ไม่ได้สะสม
เขาให้มา
ใช้เอ็ม
อ๋อใช้เอ็มสแตมป์อ่ะ <coughs> โอ้ยกินยาเถอะไม่ไหวละ
คนที่อยู่ฝันคือ
พรีไข่ น่ารักครับ
ได้เจอเธอ
เอ๋ อยากไปพรุ่งนี้อ่ะ ไปไม่ได้
เออ
ทำงานเหรอ ทำงานอาจี มีใครมาบ้างทุกคน
โอ้ตอบอาจารย์
กดซื้อบัตร stage แล้วนะ เฮ้ย ใครกดซื้อบัตร stage แล้วบ้าง
เก่งมาก
จริง ไหวไหมเจอกันพรุ่งนี้ เจ็บคอมากเลยทุกคน <laughs> ความในใจนะคือ ดูเสียงสิ
รีบมา รีบมา
เราสามารถหายไปได้ภายในหนึ่งคืนได้ไหมอะ กด stage แล้วเนี่ยไปค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน
อุ้ย กลืนดังอึก
หายป่วยยัง ยังเลย ดูเสียงสิ
อืมกระสือเลยอ่ะ
เอ้ยเรามาซื้องานของบี เอ็นเค นี่ไง ถ้ากด ถ้ากดซื้อบัตร stage trainee มาก็จะเจอ <laughs> ไม่ได้ไปอะติดนั้นหมอฟัน <coughs> พรุ่งโอ้ทำไมพี่มิก พี่มิก
โอ้โห
เลื่อนบัตรเลย
โอ้ my god
เลื่อน เลื่อนนัดหมอฟัน กลืนไม่ลง อาทิตย์นี้ลาเรียนทั้งอาทิตย์เลยอะ <coughs> เดี๋ยวมันจะนอนเลย ไฮ เฮ้ย คุณหมอเป็นไงบ้าง เอาจริงปะ กำลังคิดถึงอยู่พอดี กำลังคิดถึงว่า เฮ้ย เราเจอกันล่าสุดงานอะไรนานมาก คิดอยู่ว่าแบบตูถ้ามีงานจับมือเนี่ยจะแบบจะไปบอกพี่แท็ว่า ไปชวนคุณหมอมาหน่อยสิ ไม่ได้เจอนานเกิน จะชวนมาทูช็อตแล้วนี่ แต่ยังไม่มี two shot <laughs> มานิปปอนไหมหรือว่าไม่มา เห็นล่าสุดในทวิตบอกว่าโดนพี่หูตกแล้ว <laughs> พี่ต้องไป ตัดไหมพาฟันคุดเลื่อนไม่ได้ <gasps> จริงเหรอ อาจารย์คิดถึงละ น่าสิคืออาจารย์ทุกคนรู้ปะฝากพี่ชายผมไปนะครับพรุ่งนี้ พี่ชายคุณชื่ออะไรครับสวัสดีครับเฮ้ยพี่ลิฟซื้อบัตร stage หรือยังซื้อบัตรซื้อบัตรเร็วซื้อบัตรเร็ว คลิปไข่หมูกับเลขดาเพิ่งลงเลยใช่ทำไมน่ารักขึ้นทุกวันเลย อาจจะยังนะ พยายามพักผ่อนเยอะๆคือวันนี้นอนเหมือนตายทุกคนคือมาซ้อม late มากเพราะว่า นอนแบบ นอนแบบเหมือนนอนไม่ตื่นอะคือแม่โทรมาเราก็เลยตื่นแล้วคือตื่นมาตอนเย็นแล้วอะ พี่ชายผมมีคนเดียว แล้วน้องชายคือแอกกล้วยอย่างงี้ปะ แอกกล้วยมา stage มันเกิดไหม มาเร็วมาเร็ว ช่วงนี้ยุ่งมากไม่ได้ไปงานเลย <laughs> อ๋อใช่เห็นอยู่เมื่อวานเพิ่งส่องทวิตไป เห็นว่า อยากไปเที่ยวกับแฟน <laughs> ทวิตบ่นว่าอยากไปเที่ยวกับแฟน โซ่ๆนะทำงาน โอ้ ปลามาหลายรอบแล้ว <laughs> รอบนี้ปลา stage จะไม่เล่นใช่ไหมเก็บของเสร็จกี่โมงโหขอเก็บของเสร็จนานมาก ขอบคุณนะพี่บอย love you love you นึกว่าจะไม่มานึกว่าจะไม่เข้ามาแล้วนะเนี่ย stage จะไม่เล่นใช่ไหม มาอวยพรวันเกิด <coughs> ขอให้ พี่บอยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้วันหยุด งานเยอะๆจะได้มาเจอกันบ่อยๆ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไว้มาเจอกันบ่อยๆขอให้ขอให้เวลาทำงานมีประชุมหรือว่าทำอะไรก็ไม่ชนกับ <laughs> ไม่ชนกับ งาน Nammonn เราจะได้เจอกันบ่อยๆดีไหม โลโลทิสทิสเราอวยพรวันเกิดจากหนูไงคะ น่ารักที่สุดในโลก เพิ่งซ้อม stage trainee เสร็จวันนี้ซ้อม unit แล้วก็ซ้อมเพลงพิเศษไปนิดนึง ใครแฮชแท็กบอยแท็กนี้ พี่บอยของนอน <coughs> ปกติเขาอวยพรวันเกิดเขาอวยพรอะไรกันบ้าง ปกติ Nammonn อวยพรแบบ ขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดอะไรก็สมปรารถนา อะไรประมาณนี้ รู้สึกว่า คือเมื่อก่อน เมื่อก่อนสมัยเด็กๆชอบอวยพรเพื่อนว่าให้สุขภาพแข็งแรง <coughs> แล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งก็ไม่ค่อยอวยพรว่าให้สุขภาพแข็งแรง แต่ว่าพอเริ่มแก่ก็รู้สึกว่าเราควรอวยพรให้คนสุขภาพแข็งแรง <laughs> เพราะว่าแบบรู้สึกว่าพอโตขึ้นแล้วสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ อวยพรให้ผมรอดจากงานหน่อย สู้ๆนะไอ้เต้า
ไม่พามกิน
<laughs> โอ้ยความกิน ขอสามแอคจะเที่ยงคืนแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ หนูก็มีความสุขมากเช่นกันนะ ขอบคุณนะครับ มานิปปอนไหม หรือว่าไม่ได้มา แต่ว่าไม่มีรอบจับมือเสีย เสียดายมาก อยากมีรอบจับมือ แต่ว่าคิดว่าจะไป เหมือน เหมือนเกตไลฟ์บอกเกตเห็นอาลีถามว่า อาลีถามว่าจะไป จะไปแล้วน้อมแดนไหม แบบมันจะไป เพราะว่าเกตบอกในไลฟ์ว่ามันจะไป ก็เลยแบบเออไปได้ไปได้ <coughs> สวัสดี วันอาทิตย์ขึ้นฝั่งไหน วันอาทิตย์ขึ้นเพลงเดียว ขึ้นกำไลข้อเท้า อยู่ตรงกลางเลย นะ พรุ่งนี้โดนกาชาเยอะแน่ ไม่ได้ไปครับ เราไป Stage Theater เลย ได้เลยไว้เจอกัน theater นะ อ่าน top fan ก่อน เดี๋ยวหาย ขอบคุณพี่บอยนะครับ ขอบคุณพี่จ้าขอบคุณพี่ก้า ขอบคุณคุณมินโฮ ขอบคุณคุณเกต ขอบคุณคุณหมอเจ ขอบคุณแอ็กแซ นี่ฝากเกตจับมือได้นะ อ๋อใช่ วันนี้เกตมาซ้อมทันไหม เกตมาซ้อมทัน เกตมาซ้อมเร็วกว่า Nammonn อีก Nammonn มาเลยประมาณสี่สิบนาที จริงไงมีรอบจับมือใช่ไหม เห็นบอกว่ารอบนี้ที่จัดใหญ่โต หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใหญ่กว่าที่ก่อน คิดถึงไม่ชื่ออะใจกันแล้วน้ำแดนด้วย ได้เลยมาทำแอกหนึ่งเที่ยงคืนแล้วไอ้กล้วยมาช้า ใช่มาช้าจริง พรุ่งนี้รู้ฝั่งเวทีที่ยืนไหม โอ้ พรุ่งนี้ไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวจะไปแก้ เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็แก้ blocking เพลงกำไลข้อเท้าเพราะว่าเขียนสลับฝั่ง <laughs> อวยพรหนูย้อนกลับนะ คนเกิดสิงหาเหมือนกัน ขอให้หนูมีแต่คนรักนะ ขอบคุณครับผม ไฮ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 พรุ่งนี้มาไหมพี่โตโต้ <coughs> กด stage หรือยังหรือว่ากดแต่ของแนว เฮ้ย ปีศาจมาแล้ว พรุ่งนี้ขอให้เจอโคโคโรซัง สาธุขอให้ได้เจอโคโคโรซัง ขอให้ได้เจอไซฮิฟิว <laughs> บ๊ายบาย